ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับพี่ add ไลน์มาครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาเลยครับพี่อา เราส่งทุกวันนะพี่นะ ปีใหม่เราก็ส่งนะครับพี่เราไลฟ์ทุกวันขายทุกวันส่งจริงนะครับพี่ นะครับบางวันอาจจะมีล่าช้าเนาะก็ ผมก็อาจจะป่วยบ้างก็ต้องขออภัยเนี่ยพี่นะเรามาดูกันองค์แรกเลยพี่ ผมมีพระบูชาพี่องค์นี้นะ องค์นี้เป็นพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งพี่นะ สวยงามมากพี่ ที่กุเดิมๆพี่นี่ครับอันนี้บรรจุกุนะพี่นะพระเชียงแสนเขาจะมีทั้งบรรจุกุไม่บรรจุกุนะพี่เนาะนี่ครับพี่นั่งบัวฐานสูง พิมพ์นี้ปางนี้เนี่ยหายากมาก ครับพี่เขาก่อนเหมาเขาได้มาองค์หนึ่งขายไปแล้วพี่ นี่ครับพี่ ผมเอาสองพันบาทนะเอาเนี่ย เอาสองพันบาท เนี่ยเอาสองพันบาทพี่ปลายทางบวกห้าสิบนะเอาวันนี้ถึงโปรโมชั่นปกติขายสองพันห้านะพี่แต่ลดให้เอาสองพันบาทครับ สวยงามพี่ สวยงามมากครับ เก่าพี่สภาพเดิมๆเลยพี่ไม่ได้ ล้างนะพี่นะไม่ได้ล้างไม่ได้ปัดเช็ดเลยครับเดิมๆยัง ผิวพรรณยังเดิมๆพี่ นะคนเขานับถือเขาบูชาเขาส่วนมากนะ นักสะสมเขาจะไม่ล้างกันพี่จะเดิมๆแบบนี้แหละพี่ถือว่าคลาสสิกสุดๆแล้ว พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งครับ สองพัน บาท สองพัน บาทครับปลายทางบวกห้าสิบบาท แบ่งปันให้ราคาเนี้ยพี่ พระบูชาหลวงพ่อเดิมเก้านิ้ว นี่สวยงามมาก สวยงามมากครับพี่นี่ นี่พี่ผิวพรรณตรงหัวเข่าหน้าอกจ้ะพี่ สวย นี่ถือว่าสวยมากครับเก่าด้วยสวยครับพี่ นี่ครับพี่สวย สองสี่แปดสอง หน้าตักห้านิ้วพี่ดูครับ ดินเก่าๆพี่ สองสี่แปดสอง สวยงามมากครับพี่สวย สวยสุดๆเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลวงพ่อเดิมครับขนาดบูชาห้านิ้ว เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หลักหมื่นหลักแสนไม่ขายขายราคานี้ครับแบ่งปันแบ่งปันให้ครับพี่ พระนาคปก พระนาคปกเนื้อสำริดเก่ามาก เก่ามากครับพี่สำริด นี่ครับพี่เป็นเนื้อสำริดโอ้โหพระนาคปก พี่ดูดินไทย เก่าๆคนนี้พี่ สำริดพี่สำริด สำริดนะพี่ พระนาคปกเนื้อสำริดครับเอา สองพัน บาทขนาดบูชา ขนาดบูชาพี่ ห้านิ้วได้ครับ ความสูงก็ ความสูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้ครับ เอา สองพัน บาทพี่เป็นเนื้อสำริดนะ เก่า เก่าครับพี่เป็นเนื้อสำริดครับเอา สองพัน บาท ตั้งใจจะขาย สามพันห้าร้อย นะตรงเนี้ย เพราะทุนแพงครับแต่พอเอา สองพัน บาทราคาแบ่งปันให้ สวยคุ้มพี่ หายาก ผมมีช่อใหญ่ ช่อใหญ่พี่ ช่อใหญ่สิบเก้าองค์เอาพันสองหลวงปู่บุญ เจ้าสัวหลวงปู่บุญยกช่อเลย นี่ครับพี่เอาพันสองครับ พระบูชาหลวงปู่ทวดตั้งหน้ารถสามนิ้วเนื้อโลหะ เอาเจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาทครับเอาเจ็ดร้อยครับพี่ เอาเจ็ดร้อยบาท พี่ชอบพี่ทักพี่ add ไลน์มาครับ นี่นี่พี่พี่พี่ นี่เพิ่งได้มาใหม่ นี่ เอาเก้าร้อยพี่ ท้าวเวสสุวรรณแปดกร เนื้อสำริดสนิมหยก ยุคทวาผ่านลพบุรี เอาเก้าร้อยบาท พี่องค์ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มา เดี๋ยวมาดูกันต่อจ้ะพี่ วันนี้ได้ของใหม่มาพี่ เมื่อคืนเนาะช่วงปีใหม่เขาใช้ตังกันก็จะไปเหมาเหมาอะไรก็มาบ้าง เอามีดดูมีดห้านิ้วกันเลย มีดห้านิ้ว พอเดิมครับพี่ด้ามเป็น กระดูกกำช้าง แกะเก่าๆช่ำๆเป็นหนุมานจับเข่า สวยพี่ดูครับ เฉพาะด้ามจะขายจะเป็นพันแล้วพี่ มีดห้านิ้วพอเดิม นี่เขาเรียกว่ามีดนี่พี่ดูนะมีดนะใบมีดตีเก่าๆมีดใบข้าว นะมีดใบข้าว เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทของหลวงพ่อเดิมครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท เอออันอันนี้พี่มีดใบข้าว พี่ดูนะ อันนี้อันที่สองเนี่ยมีดใบข้าว อันแรกอะมีดพระเดิม มีดใบข้าวพระเดิมพี่ นี่มีดใบข้าว พี่ ส่วนด้าม เป็นเรือสี นี่ ช้ำๆแกะช้ำๆเลยพี่ นี่กระดูกกำช้าง แกะมือพี่พระเดิมครับหายาก หายาก แล้วใบมีดตีด้วยนะพี่นะใบมีดตีนะ เก่า ลายนี้หายากครับพี่ ใบมีดตีนะพี่ไม่ได้รีดนะเนี่ยฮะ ใบมีดตีครับพี่เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยครับปลายทางบอกห้าสิบบาทนะพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่ add ไลน์มาครับผมมีซ่องหมูป่า ซ่องหมูป่าเอาเจ็ดร้อยพี่นี่ก็ดำๆเก่าๆนี่พี่ นี่ซ่องหมูป่า เครื่องรางชั้นหนึ่งเลยพี่สายเหนียว เอาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อย มีเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูตันพี่ เอาเจ็ดร้อยครับเอาเจ็ดร้อย ตะกรุดหลวงพ่อทบ เอาหกร้อย ตะกรุดหลวงพ่อทบครับเอาหกร้อยครับพี่ แต่ผมมีตะกรุด มึงได้มาครับเชือกไม่มีขาดเลย เนี่ยเจ็ดร้อยพี่ เจ็ดร้อยครับตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพนเนียงแตกเอาเจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ชอบพี่ทักพี่อะไรพี่โทรครับ ตะกรุดปูสุก ตะกรุดสามดอกปูสุก คาดเอวสวยงามมากพี่เอาเจ็ดร้อยครับเพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งได้มาใหม่กันเลยครับพี่ตะกรุดปูสุกครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่ add ไลน์มานะ เราดูต่อพี่นี่สวยๆทั้งนั้นวันนี้ ที่หลวงปู่ทวดพี่หลังหนังสือ เลี่ยมเก่าๆ สวย ไม่ได้มาพี่สวยงามมาก หลังหนังสือพี่ เอาหกร้อย และผมได้วัดระฆังมาพี่เป็นพระเลี่ยมทองเก่ามาพี่ ซื้อแต่พระไว้อันนี้เนื้อเนื้อเหลืองฟักทองพิมพ์ใหญ่พี่ดูครับมีมวลสารเห็นชัดเจนเลย สวย สมเด็จวัดระฆังพี่พระเลี่ยมทองเก่ามานะ พี่ดูครับ พี่ดูสวย โคตรสวยเลยพี่เอาเก้าร้อยบาทองค์ที่หนึ่ง มีสามองค์นะพี่เอาเก้าร้อยบาทครับพี่พระเลี่ยมทองมานะ เอาเก้าร้อยครับองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ เป็นพระเลี่ยมทองมาครับ สวยมากพี่สวย เขาจำเป็นต้องใช้ตังค์ครับพี่ปีใหม่ผมก็เลยซื้อแต่พระไว้ หลายอย่าง องค์ที่สองครับพี่เอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาทครับพี่สมเด็จวัดระฆังครับ องค์ที่สาม อี พี นี้วัดระฆังมีสามองค์พี่ดูแตกลายงา สวยงามมาก เป็นพระเลี่ยมทองพี่ ทองไม่ได้ซื้อไว้เนาะ นี่ครับพี่เอาแต่พระเอาไว้ สวย สวยมากครับได้มาก็เอามาแบ่งปันไลค์ให้พี่ๆ เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ เอาเก้าร้อยครับ เอาเก้าร้อยจ้ะ วัดปากน้ำรุ่นแรกจ้ะ เอาหกร้อย อันนี้เอา หล่อโบราณหลวงพ่อโพวัดวังหวานเน่า เป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยมากพี่เนี่ยพ่อโพเอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยพี่หลวงพ่อโพเนี่ย หายาก เอาเก้าร้อยครับ จับเล็กหลวงพ่อเงิน เป็นพิมพ์แข้งติดพี่เอาหกร้อย จับเล็กพ่อเงินครับพิมพ์แข้งติด หลังปาดหมากด้วยพี่หายาก สวยเนี่ยฮะสวย สวยครับพี่เอาหกร้อย เอาหกร้อยครับ เหรียญนางพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เอาหกร้อยบาทเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวหลวงปู่ศรี เอาหกร้อยบาทเอาหกร้อยบาทจ้า เออเออผมมีเขี้ยวเสือไฟ เขี้ยวเสือไฟพี่จานเต็มเลย เขี้ยวเสือไฟหลวงพ่อนก นี่จานเต็มเลย เป็นเขี้ยวเสือไฟนะ ผมดูเป็นหลวงพ่อนกนะหรือจะดูเป็นหลวงพ่อปานก็ได้ เก่าเนี่ยจานเต็มเลยพี่ นี่พี่ เอาเจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อย เอาเจ็ดร้อยสวย เอาเจ็ดร้อยครับ เอาเจ็ดร้อยบาทมีสองตัวเหมือนกันเลยสไลด์ทีละตัวชอบทักมาข้อความมา add ไลน์มาครับ นาคามชินเงินพี่เอาหกร้อย เอาหกร้อย หกร้อยจ้า เนื้อชินเงินพี่กุวัดปืน ลพบุรีหลังลายผ้า เอาหกร้อย เอาหกร้อยครับหกร้อยบาท พระล่วงหลังปืน สนิมแดง เอาหกร้อย เอาหกร้อยครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาพี่โทรมาพี่ add ไลน์มานะ นี่ท่ากระดางหูช้าง สนิมแดง สนิมแดงพี่ ท่ากระดานหูช้างพี่เอาเจ็ดร้อยอันนี้เอาเจ็ดร้อยนะ เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทครับ มีเหลืออาจารย์ฟั่นพี่ เอาหกร้อยบาท เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สมเด็จหลวงพ่อกวยพี่ พระสมเด็จหลวงพ่อกวย ขาโต๊ะ แล้วก็ขาวหลังยันห้า เอาหกร้อย สมเด็จแหวกม่าน เก่าแห้งเนี่ยยุคต้น เอาหกร้อย หกร้อยบาทครับพี่ นี่ก็เป็นสมเด็จแหวกม่านพี่ เนื้อผงสบู่เลือดนะเป็นเนื้อผงอะพี่หลังพระแม่ศิวลี เอาหกร้อยครับ หกร้อยครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่ add ไลน์มาเลย นะจ๊ะ วันนี้แบ่งปันให้พี่อยากขายที่สุดเลยมาดูกันต่อนะพี่นะวันนี้ท้ายๆยิ่งท้ายยิ่งเด็ดนะเด็ดตั้งแต่องค์แรก นี่พระรอดละโวหลวงพ่อเดิม พระรอดละโวหลวงพ่อเดิม เอาหนึ่งพันบาท พระชัยวัฒน์ออกวัดหัวงิ้วหลวงพ่อเดิม เอาหนึ่งพันบาท จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน เอาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท พี่ มีสององค์นะโคตรสวยเลย พี่ดู เนื้อนวะมีสององค์พี่คมสวย อันนี้คือหัวบล็อกครับพี่ ปั๊มหล่อโบราณแรกๆอ่ะ โอ้นี่สวยงามมาก เลขนี้เลย ห้าแปดห้า สวยสวยจริงองค์เนี้ย คมสวยพี่ เบตงเนื้อนวะเอาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทองค์ที่หนึ่ง สวยทั้งคู่พี่ นี่หล่อโบราณแบบแรกๆอ่ะ หัวบล็อกเลยแรกๆจะสวย นี่องค์ที่สอง สวย เนื้อนวะ นี่สามสอง สามศูนย์สอง เนื้อนวะเอาหนึ่งพันบาทเอาหนึ่งพันบาทพี่สององค์นี้โคตรสวยเลยโคตรสวยเลยพี่ เอาหนึ่งพันบาทวันนี้ นี่ นี่ ไว้เขียนพี่นี่แต่งข้างเห็นไหม เพราะเงินไว้เขียนเอาหนึ่งพันบาทพิมพ์เอ เอาหนึ่งพันบาท เอาหนึ่งพันบาท นี่พี่ลงรักดำๆนี่ครับพี่วัดสะพานสูง องค์นี้เจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อยตาวัดสะพานสูงปูเอี่ยม เอาเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยบาทพี่ชอบพี่ทักพี่ add ไลน์มานะ พี่ดูหลวงพ่อเงินองค์นี้เลย สภาพใช้นะพี่ดูพี่ดูเนื้อหา ผมอะให้พี่ดูด้วยภาพ ไม่อยากพูดเยอะ ให้พี่ดูด้วยภาพ พี่ดู เก่าไม่เล่าแบบเนี้ย เนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ยพี่นะสภาพใช้ พี่ดูดิ เล่นหลายพันหลายหลายหมื่นไม่ขาย ขายเงินสดนะจำไว้เอาขายเงินสดอย่างเดียวพันเดียว เงินสดนะเอาเงินสดเอาพันเดียวอยากขายโปรโมชั่นเลยราคาเนี้ย หาที่อื่นไม่ได้พี่ บอกไว้เลยพี่ นี่แล้วเนี่ยนี่ก็เหลือแค่องค์เดียวพี่พอเดิม พี่ดู พี่สแคปดูขยาย ตาเป็นเม็ดเลยพี่พี่ดูนะ ก่อนขายอยู่แปดพันนั่นเนี่ยฮะพอเดิมเนี่ย พี่ดูครับ พี่ดูหลังคอจะเป็นเส้นเลยพี่ดู หลังหูนี่ปั๊มเป็นเสี้ยนเลยพี่สแคปรูปแล้วขยายเอา พี่ดูนะ เนี่ยทีเด็ดเลยพี่ ขายอยู่แปดพันเมื่อก่อนเนี้ย นี่องค์เดียวแล้วไม่มีแล้วเนี่ยพี่ดูข้าง นี่พี่การจะแต่งข้างพี่ดู พี่ดูก้น ขายเงินสดนะ นี่ขายเงินสด ขายคนพร้อมโอนนะ ไปดูจาน พาดูง่ายๆสบายตา เอาหนึ่งพันบาท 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 พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีครับ